โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะที่ครูช้อปปิ้งออนไลน์มานะคะ ครูส่วนมากจะช้อปปิ้งออนไลน์แบบตลอดเลยนะคะ แทบไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วแล้วเขาก็ส่งไวด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะขอทำเป็น EP 1 นะคะ เพราะว่าครูเนี่ยสั่งมาก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะว่าแต่ละกล่องเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ละชิ้นแต่ละกล่องเนี่ยก็คือแหล่งที่มานะคะ ก็หลักๆเลยจะเป็น Shopee กับ Lazada นะคะ เพราะว่า ครูคิดว่าสั่งทาง Shopee กับ Lazada เนี่ยเราจะได้ของที่ คุ้มค่า มากเลยนะคะ เพราะว่า ไหนจะโค้ดส่งฟรี ไหนจะคอยคืน ไหนจะเงินคืนนะคะ คือคุ้มค่ามากเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถดูสินค้าได้ง่าย ๆเลยนะคะ เราแค่ search สิ่งที่เราอยากได้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกซื้อร้านไหนนะคะ ครูอะ <laughs> ครูเป็นคนที่แบบ ชอบช้อปปิ้งออนไลน์มากๆเลยนะคะ เวลากล่องมาเนี่ยเราก็จะตื่นเต้น เอ๊ะ กล่องนี้มันคืออะไร กล่องนี้เราสั่งอะไรไปนะคะ มันก็จะทำให้เราอะลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปกับมันนะคะ ก็คือจะมีความสุขทุกครั้งเลยนะคะ ที่ของเนี่ย มาส่งที่บ้านเรานะคะ ถ้าพูดผิดถ้าอะไรไปก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกจริงๆนะคะ ที่มาทำรีวิวการแกะกล่องสินค้าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้จะบอกก่อนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือช็อปเก่งอยู่แล้วนะคะ ยิ่งโปร 1 เดือน 1 2 เดือน 2 3 เดือน 3 4 เดือน 4 ล่าสุดที่ผ่านมา 5 เดือน 5 ครูก็ล้มละลายไปแล้วนะคะและครั้งนี้ค่ะที่ช้อปปิ้งไปเลยล่าสุดจะเป็นวันที่ 15 เดือน 5 นะคะ เพราะว่าเขาจะมีโปรโมชั่น 15 เดือน 5 คอยคืน 15% แล้วก็วันที่ 16 ก็ยังมีคอยคืน 20% อีกทำให้ครูอะช็อปติดต่อกันเลย 2 วันเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ มาลองแกะกล่องให้ดูกันก่อนนะ เอาเป็นชิ้นแรก ชิ้นแรกครูว่าต้องเป็น มีดคัตเตอร์ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นมีดคัตเตอร์นะคะ เพราะว่า ในการแพ็คของออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่ามีดคัตเตอร์นี่สำคัญมาก อันที่มันมีอยู่อ่ะมันเป็นอันเล็ก ทีนี้ก็เลยอยากได้อันใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่า ใหญ่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมๆกันเลย เขาห่อมาอย่างดีมากเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้ช็อปจาก Lazada ได้โค้ดส่งฟรีด้วย คัตเตอร์นี้ซื้อมาแบบ100 กว่าเลย เพราะว่าอยากได้ของที่มันดีอ่ะ นี่อุ้ย มีดคัตเตอร์นะคะ ซื้อมาอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกมันจำเป็นต้องใช้แล้วเวลาเราแกะกล่องเนี่ย มันสำคัญมากจริงๆ เพราะว่าใช้กรรไกรแกะนี่มัน แกะลำบากกว่า และไอ้คัตเตอร์ที่มีมันอันเล็ก ก็เลยอยากได้อันใหญ่ ก็เลยถอยมา อันนี้จาก Lazada นะคะ ราคาแค่100กว่าบาท แล้วก็ส่งฟรีด้วย นี่นะคะ อันใหญ่เลย ชิ้นที่1นะคะ วันนี้จะเป็นภาค1นะคะ เดี๋ยวจะมีต่อภาค2นะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่า 15-16 ที่ผ่านมาเนี่ย คือช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมาก ทั้งต้นไม้ ทั้ง อะไรหลายอย่างเลยอะ <laughs> อันนี้รีบมาแกะก่อน เพราะว่าเห็นมีกล่องต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะตาย ได้มาก็รีบเอามาเลย แล้วก็เดี๋ยวจะแกะเลย ชิ้นที่2นะคะ อันนี้ก็จาก Lazada เหมือนกันนะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ แต่ว่าตอนสั่งก็คือคิดแล้วนะคะว่ามัน เป็นสิ่งที่เราอยากได้ก็ต้องการจริงๆ อ๋อ เป็นที่มาร์กตา อันนี้ก็ซื้อมาจากโปรเหมือนกันนะคะ อุ๊ย ดีจังเลยอ่ะ อายมาสั่งมา10กว่าอันเลยเหรอ โห สั่งมา10กว่าอันน่ะ มาใต้ตา อันนี้ก็ช็อปมาจาก Lazada เหมือนกันนะคะ คู่หนึ่งเนี้ย3 บาท ไอ้ที่เนี้ยครูจะมีปัญหาเรื่องขอบตามันจะชอบบวมๆช้ำๆนะคะ จะเอามาแช่เย็นแล้วก็เอามาประคบให้มันเหมือนกับลดบวมใต้ตานะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะช่วยลดบวมตรงใต้ตาได้หรือเปล่า เพราะว่ามีปัญหาจริงๆ นี่ค่ะ สั่งมา10กว่าอันเลย อันนี้ก็ได้โค้ดเป็น สั่งขั้นต่ำ3ชิ้นส่งฟรี นี่ค่ะก็เลยสั่งมา10กว่าชิ้นเลย นี่มันสะดวกมากเลยอ่ะ คือมันดีอ่ะ เนี่ยเราแค่ผ่าอย่างเงี้ยมันก็แกะออกแล้วอ่ะ คือแบบก่อนหน้านี้ก็ไปใช้แบบ ใช้กรรไกรอ่ะ คือ อ๋อ อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะคะ ได้โค้ดส่งฟรี อ๋อ เป็นที่ ไล่ แมลงสาบมดยุงนะคะ อันนี้เป็นแบบ ออร์แกนิกนะคะ เป็น ปลอดสารพิษนะคะ เป็นยี่ห้อของบ้านและเกษตรนะคะ แบบปลอดสารพิษนะคะ น่าจะใช้ดีอยู่ ส่วนกล่องนะคะ กล่องเราเก็บเอาไว้ทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลย ครูจะเก็บเอาไว้แพ็คของต่อ เพราะว่า มันก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนนะ อันนี้เท่าที่คิดนะคะ คิดว่ามันน่าจะเป็นผ้าคลุมรถนะคะ เพราะว่าได้ทำการสั่งผ้าคลุมรถมาด้วย ผืนใหญ่มากอะ ไซส์ M นะคะ รถขนาดกลางพวกรถเก๋งนะคะ ก็จะเป็นไซส์ M ค่ะ อันนี้ครูสั่งแบบหนาพิเศษเลย ผ้าหนาจริง ผืนใหญ่ด้วย ขอไม่เปิดให้ดูนะ เนี่ยมันผืนใหญ่มากจริงๆ มันก็หนักด้วย น่าจะดีอยู่แหละ ครูสั่งไอ้นี่มาด้วย ไม้กันสั่น เผื่อจะเอาไปเซลฟี่นะคะ เพราะว่าแผนว่าจะทำช่อง YouTube แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะใช้ ไม้กันสั่น เอาเป็นต้นไม้ก่อนดีกว่า เพราะว่ากล่องนี้น่าจะเป็นต้นไม้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็สั่งต้นไม้ออนไลน์นะคะ จริงๆสั่งมา 5-6 ต้นแล้วนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่แบบ 7 8 9 แล้วมั้ง เนี่ย อันนี้คือต้นไม้นะ เนี่ยค่ะ เขาแพ็คมาดีมากเลยอะ เอาสกอตเทป เอาอะไรเงี้ย นี่ค่ะ กล่องอันนี้เราก็จะเอาไปใช้ต่อนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ แกะกล่องมา เดี๋ยวเราจะมาแกะ แล้วก็ได้โค้ดส่งฟรีด้วย คือแบบดีอะ เดี๋ยว อัดคลิปเสร็จเดี๋ยวเอาน้องไปตากแดดแล้วก็เอาไปรดน้ำ พรวนดิน ต้นมะลิซ้อนนะคะ จะบอกว่า เสื้อในก็สั่งออนไลน์ ช็อปวันที่ 15 เดือน 5 นะคะ เขาก็จะมีโปรของวาโก้นะคะ โปรโมชั่นใน flash sale นะคะ ได้มาในราคาที่ถูกมากจริงๆนะคะ น่าจะประมาณ 300 นะคะ ก็ถือว่าคุ้ม การซื้อชุดชั้นในออนไลน์เนี่ย เขาก็จะมีเบอร์ให้เราเลือกนะคะ เราก็ต้องเลือกเบอร์อะค่ะ ให้มันตรงกับไซส์เสื้อในของเรานะคะ แล้วก็จะไปดู เสื้อในเบอร์เก่านะคะ ว่าเราอะ ใส่ไซส์อะไรอะค่ะ แล้วเราก็จะทักไปถามเขาก่อนว่า มันน่าจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ คือแม่ค้าเขาก็ตอบมาดีมากเลยนะคะ ตอบไว เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ซื้อเสื้อในผ่าน ออนไลน์ค่ะ แพ็คมาดีมากเลย กล่องเอาไปใช้ต่อ แพ็คมาดีมากเลยค่ะ ก็ดีอยู่ นี่ สีเนื้อ อันนี้เขาเขียนว่าอาหารต้นไม้นะคะ อันนี้ก็ได้มาในราคา flash sale เหมือนกันนะคะ flash sale รอบเที่ยงคืน เพราะว่าเป็นคนนอนดึกนะคะ เวลานอนดึกเนี่ยมันก็จะมีโค้ดมันจะเริ่มตอนเที่ยงคืน แล้วก็เอ้ยเที่ยงคืนปุ๊บ แล้วก็มานั่งเก็บโค้ดเก็บ coin นะคะ แล้วก็รีบช็อปเลย เอาแม้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกว่าวิธีการซื้อของยังไงให้เราได้ราคาที่คุ้ม แล้วก็ประหยัด ก็ยังต้องให้อาหารต้นไม้ด้วยนะคะ อันนี้คืออาหารของต้นไม้นะคะ ก็ซื้อมานี่เป็นแพ็คคู่เลย เพิ่งจะมาสนใจปลูกต้นไม้ช่วง โควิดเนี่ยแหละค่ะ สั่งซื้อออนไลน์ซื้อนู่นซื้อนี่เห็นต้นไม้แล้วก็แบบชอบสั่งมาเป็นสิบสิบต้นแล้วอะต้นไม้อะ นี่ค่ะ อาหารต้นไม้ อันนี้ก็ไว้ฉีดตรงใบนะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตดูดซึม และใช้งานได้ทันทีนะคะ ทำให้ใบต้นไม้เนี่ย เงางามแล้วก็ป้องกันแมลงทุกชนิดนะคะ อันนี้ก็เป็นขวดเติม ใช่ป่ะ อันนี้หมด ก็ใช้อันนี้เติม ดีมาก เขาขายมาเป็นเซตคู่กัน โอเค ของเต็มไปหมดเลย อันนี้ครูคิดว่าน่าจะเป็นขาตั้งกล้อง อันนี้ซื้อมาในราคา 2,490 นะคะ ในร้าน Shopee นะคะ เป็นไม้กันสั่นยี่ห้อโมซ่ามินิ MX นะคะ เป็นแบบ 3 แกนพับได้สำหรับมือถือสมาร์ทโฟนนะคะ เนี่ยอันนี้เขาก็ส่งเร็วมากนะคะ เขาก็จะมีการรับประกันให้ 12 เดือนไปเลยค่ะ นี่คือดีอ่ะ เปิดออกมาก็จะมี ใบรับประกันนะคะ ใบรับประกันจากทางร้าน เขาจะเขียนว่า วันที่ 18 เดือน 5 ก็คือวันที่เราสั่งนะคะ 18 เดือน 5 ถึง เป็นแบบรับประกัน 12 เดือนเนี่ยค่ะ คือดีอ่ะ เขาก็จะเขียนไว้เลย เราต้องเก็บใบนี้เอาไว้นะคะ เผื่อเครื่องเป็นอะไรนะคะ เราก็จะ ได้แจ้งเขา แล้วทางร้านบอกว่า 7 วันถ้าเครื่องมีปัญหานะคะ สามารถเปลี่ยนคืนได้ทันทีเลย นี่ค่ะ คืออยากได้มานานแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ซื้อขาตั้งกล้องแบบ ไม่แพงมากอะหลักร้อยอะแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าอยากได้ขาตั้งกล้องที่แบบเวลาเราถือเนี่ยมันกันสั่นด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะใช้แบบนานๆเลยค่ะ แบบยาวๆเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ซื้อ ชิ้นนี้ นี่ค่ะเป็นกล้อง เอ้ยไม่ใช่เป็นกล้อง เนี่ยค่ะ อันนี้ชอบมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ทำคลิปเอาไหม <laughs> ทำคลิปรีวิว โมซ่า MX แบบมินิพกพา เดี๋ยวครั้งหน้ามาทำคลิปรีวิวให้นะคะว่า ใช้ยังไงแล้วใช้แล้วถ่ายแล้วมันกันสั่นได้จริงหรือเปล่า อันนี้ อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายแล้ว อึ๊บ อันนี้สั่งมาใน Shopee นะคะ เนี่ยค่ะในช็อป ถ้าเป็น Shopee มันก็จะเป็นตาแบบของ Shopee คือมันจะ ต่างกัน ก็เลยทำให้จำได้นะคะ ว่าอันไหนเราสั่งจากอะไรบ้าง อันนี้เราก็สั่งจาก Shopee อ๋อ หม้อทอดสมาร์ทโฟน อันนี้สั่งวันที่ 18 เหมือนกันนะคะ โปรโมชั่นตอนเที่ยงคืน เห็นมันลดราคาเหลือแค่ประมาณ 800 อ่ะ ค่าส่งก็ประมาณ 100 แต่ว่าได้ส่วนลดไป ประมาณ100 100นิดๆ 100ต้นๆ ก็คล้ายๆกับว่าส่งฟรีนั่นแหละ คือคุ้มอ่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ช่วงนี้ไม่เวลาดูแลตัวเองก็ เลยถอยมา อันนี้ซื้อขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ซื้อขนาดแค่3ลิตรเท่านั้นนะคะ ราคาก็ไม่แพง ราคาไม่ถึงพัน ประมาณ800ต่อไปเราจะทั้งผอมสวยแล้วก็สุขภาพดี เราจะไม่กินน้ำมันแล้ว เดี๋ยวใครติดตามครูนะคะใน TikTok นะคะ หรือว่าใน IG นะคะ เดี๋ยวก็จะเห็นครูอาจจะลงคลิปทำอาหารเยอะๆหน่อย แบบเป็นคลิปสั้นๆ คงไม่ได้มีเวลามานั่งอัดวิดีโอเป็นคลิปยาวในการทำอาหารนะคะ เพราะว่า ทำอาหารไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าทำได้นะคะ ก็เลยไม่อยากจะอัด วิดีโอยาวๆในการทำอาหารนะคะ กลัวคนอื่นไปทำตามแล้วมันจะไม่อร่อย อาจจะเห็นแบบว่าเราทำแล้วก็ เป็นรูปแบบอาหารมา อาจจะถ่ายรูปอาหารลงใน IG นะคะ ลงใน TikTok นะคะ ใครติดตามครูก็จะได้เห็นกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปถามเรื่องการรับประกัน เพราะว่าลืมถามเขาเลยนะคะ ว่ารับประกันยังไงบ้างนะคะสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวต้องไป ถามกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งว่าเขารับประกันยังไงนะคะ นี่ค่ะ เครื่องไม่ใหญ่มากเลยแบบพกพาไปไหนก็ได้อะ เดี๋ยวเวลาไปต่างจังหวัด พกน้องไปด้วย นี่ กำลังพอดีเลย ดีจัง เนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกวิธีการใช้นะคะ อ๋อ นี่ไง เขาบอกว่าเงื่อนไขการรับประกันนะคะ รับประกัน3ปีแต่หุยคือดีอ่ะ รับประกัน3ปีนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน เขาก็จะมีใบรับประกัน ก็คือเขาจะให้เราสแกนก่อน เนี่ย ทำตามนี้ได้เลย ดีอ่ะ ดีจริงๆ คู่มือการใช้ก็มีมาให้ เคยใช้แล้วแหละ เคยใช้ที่บ้านนานะคะ บ้านนาจะเป็นแบบ5ลิตร แต่ มันเครื่องใหญ่อะ แต่เราแบบเอาเครื่องเล็กก็พอนะ ดีอะ ตื่นเต้น จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการ แกะกล่องนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ จริงๆอ่ะของมีเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวจะทำภาค2ให้ดูนะคะว่า มันมีอะไรอีกบ้างนะคะ ภาค2ก็ในอีกไม่กี่วันนี้นั่นแหละ เพราะว่าวันที่15กับ16เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าช็อปไปเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันให้นะคะว่าช็อปอะไรไปบ้าง แต่จริงๆอ่ะ ก็ช็อปหลายอย่าง <laughs> ช็อปเยอะมากนะคะ ขนาดดินปลูกต้นไม้อ่ะ ดินอ่ะ พวกดินพวกกระถางเนี้ยเรายังสั่งจากออนไลน์เลยอ่ะ คือแบบตอนนี้มัน worldwide มันแบบออนไลน์ worldwide แล้วอ่ะ จริงสุดยอดมาก ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดถูกใจนะคะ กดติดตามให้เป็นขวัญและก็กำลังใจนะคะ แล้วก็ถ้าทุกๆคนนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรที่น่าสนใจนะคะ หรือว่าคลิปความรู้นะคะ ในการขายของออนไลน์ หรือว่าคลิปความรู้นะคะ ในการช้อปปิ้งออนไลน์อย่างไงให้คุ้มค่าแบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้เมนต์นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามกับทุกๆคนเลยนะคะ สัญญาเลยค่ะว่าจะตอบคำถามให้กับทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะก็คือต้องขอลาไปก่อนนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ เวลามีคลิปเด็ดๆ คลิปสนุกๆนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เยอะจังเลย